นี่บัตรประชาชนแรกเหมือนไหมเหมือนไหมขอดูหน่อย <laughs> ทำหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ DREAM KIDS Journey นะคะ วันนี้เราจะพาฮิวินไปทำบัตรประชาชนใบแรกกันค่ะ เพราะอายุครบ7ขวบแล้ว วันนี้เราจะมาไปทำกันที่ว่าการอำเภอปากเกร็ดนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปจอดรถกันที่ใต้สะพานพระราม4เดี๋ยวไปหาที่จอดรถกันค่ะ
นี่อันแรก
ปกติน้องก็มาจอดนี่แหละ
นี่เหรอ
ใช่เอ้ยไม่ใช่ สีเขียวนี่ตรงนี้
นี่เหรอ
อ๋อ
โอ้โหมันสองสามเลย มันอยู่ตรงกลางหนึ่งเลยเนี่ย เปิดหรือเปล่าเนี่ยมาเขาเลยเวลาป่ะวะ
เดี๋ยวเขาก็ออกมาเขาร้อนไงเขาร้อน
ขอดูบัตรหน่อยจ้า
อ่ะตอนนี้เลย
เจอจะไปทำอะไรกันนะไม่รู้หรือเปล่าวันนี้
ไปกินบุฟเฟ่ต์กันครับ
ไม่ใช่เราจะไปทำบัตรประชาชนกันเราอยู่ที่ปากเกร็ดตอนนี้อยู่ที่
ปักเก็ต
ใต้สะพานพระราม4สิ่งที่เราเตรียมมาก็คือ สูติบัตรนะสูติบัตร
กับบัตรประชาชนแม่นะคะ ตรงนี้เป็นค่าที่จอดรถนะคะ ของใต้สะพานพระราม4ตรงนี้
ใช่ต้องไปข้ามตรงทางม้าลายสีแดงๆเห็นไหมสีแดงๆวันธรรมดาแบบที่จอดรถคนเยอะมากเลยนะ ตัวนี้เป็นแบบ ที่จอดรถปากเกร็ด ใต้สะพานพระราม4เว้นถึงสีแดงๆแล้วรอมาด้วยนะเดี๋ยวว่าจะจับไป เราจะไปข้ามถนนตรงทางม้าลายกันช่วย
เพราะบอกคือร้านเรา มา
ไปตรงนู้นดิไปตรงนี้ดินั่นไงเราจะไปสำนักงานเทศบาลปากเกร็ดอะที่ว่าการปากเกร็ดตรงนั้นอะ
นะ
รอก่อน
ตรงนี้ใช่ไหม หรือว่าจะไปตรงนู้นเลยอ่ะ
รถจะว่างแล้วนี่มาอยู่ฝั่งนี้ด้วยค่ะมาเร็ว ไปเลย ไปเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว
ระวังรถอย่าเพิ่งออกไปถนนนะ นี่มานี่ โอ้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
แล้วตอนนี้ตรงนี้ก็ได้นะ
เหมือนจะอยู่อีกที่นึง ไปเรื่อยๆ นี่นะคะที่จอดรถก็เยอะอยู่
มาอยู่รถใจนะ
ตรงใต้สะพาน
ไหน
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้แบบป๊าบอกว่าเฉพาะคนที่อยู่ ตำบลปากเกร็ดเท่านั้นหรือเปล่า
ครับ
เราต้องเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่ง
เนี่ยนะ
ใช่ข้างในตึกข้างใน
อ๋อใช่ครับ
ระวังรถ นั่นไงล่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ที่ว่าการอำเภอปากเกร็ดชวงตรงนั้นเอง
ตรงที่มีลูกศรเหรอหรือว่าตรงที่มีสีแดงๆ
ตรงเข้าไปสุดเลยเดี๋ยวมาเดินทางนี้วิน ไป แล้วก็เดินตรงไปเลย
นะคะ การเดินก็ดีกันนะ
ดียังไงครับ
จะได้ดูวิวไปด้วยไง
หรอ แต่เดินที่ประเทศไทยมันร้อนมากเลยเนาะ
แต่ว่าเราที่ญี่ปุ่น
เป็นยังไง
หาแล้วลมได้ด้วย
หรอ
ใช่ไหมครับมา
แล้ววินชอบเดินที่ไหนมากกว่ากัน
เชื่อใครไหม
ชอบเดินที่ประเทศไทยมากกว่าเหรอ
เพราะว่ามัน
อ๋ออันนี้โรงพยาบาลปากเกร็ดเหรอเนี่ย
เพราะว่ามันมีข้อเสียก็คือ เดินแล้วล้มได้ด้วย
อ๋อที่ประเทศไทยเดินแล้วล้มไม่ได้เหรอ
ก็ต้องติดกับ
อ๋อ
เอสนะ แต่ว่า
นี่ไงนี่ไงเราถึงแล้วที่ว่าการอำเภอปากเกร็ดวินไปถ่ายรูปหน่อย
หน่อย
นี่นี่หันมาหามา วินหันมาหามา บ๊ายบาย โอเคถ่ายรูปปะ เข้าไปเลย เราได้คิวแล้ว วินถือไว้อันนี้คิวของวิน118โอ้โหอีกแค่2คิวเอง ใกล้จะถึงคิวเราแล้ววิน อีก2คิวเท่านั้น
เก้า
วินดูนะถ้าเลข118แล้ววินบอกมาเลยนะ คุณวินบินครับ รู้สึกยังไงครับ
ดูครับ
รู้สึกยังไงครับมีบัตรของตัวเองแล้ว รู้สึกไงครับอันนี้ของหม่าม้า ดีใจไหม ขอดูหน่อยขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าในบัตรหน่อยเร็วๆ เร็วหม่าม้าขอถ่ายให้ป๊าดูหน่อยต้องปิดเลขบัตรไว้ด้วย
เพราะว่า
เดี๋ยวคนจะเห็นข้อมูลเรา